นะคะ เข้ามานั่งข้างในได้เลยนะคะ มานั่งร้อนด้วยกันค่ะ เชิญเลยนะคะ อย่ามายืนตรงหน้าต่างค่ะ อย่าให้เข้ามานั่งชมให้เรียบร้อยเลยนะคะ
หมายความว่าตอนนี้เรายังมีเก้าอี้เหลือภายในนะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาจับจองนั่งชมการแข่งขันทางด้านในกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฟรีด้วยค่ะ ไม่เสียค่าเก้าอี้นะคะ
บนเวทีกันต่อดีกว่าครับ ครับ อืม เจ็บเหมือนกัน สำหรับประวัติของนักมวยในคู่ที่สองนะครับ นักมวยทางด้านมุมแดงมีชื่อว่าจักรกิจบุญเชื่อ เจ้าของน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ เป็นการชกมวยอาชีพครั้งแรก ซ้อมมวยอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ทรายทองนะครับ แล้วก็คู่ชกของเขานั่นก็คือสรศักดิ์นิ่มนวล นักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน เจ้าของน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัมนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร อายุ ยี่สิบหก ปี ชกมวยสากลในครั้งแรกเช่นเดียวกันนะฮะ กำหนดการแข่งขัน หก ยกนะครับ พานุวิทย์